สวัสดีครับจตุพร COSMOTOR ครับ วันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งอุปกรณ์ช่วยลดค่าไฟ COSMOTOR รุ่น สาม เฟสนะฮะ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ รุ่น สาม เฟสจะเป็นตัวนี้ฮะ สาม เฟสจะมีสายออกมา สี่ เส้นนะครับ neutral เป็นสีฟ้าน้ำทะเล แล้วก็สายลายนะฮะสีดำสามเส้น ติดตั้งเนี่ยเราติดตั้งเข้ากับตู้ main breaker นะฮะ เวลาเราติดตั้งเราก็ off เบรกเกอร์ซะก่อน นะครับ ให้ข้างล่าง ไม่มีไฟ อย่าลืมเช็คก่อนนะฮะ ว่าให้ข้างล่างไม่มีไฟนะฮะ ใต้เบรกเกอร์เนี่ยไม่มีไฟ เสร็จแล้วเราก็เอาสาย ของ COSMOTOR เนี่ยเจาะรูนะฮะ ผ่านตู้เข้ามา มี cable gland ซะหน่อยเพื่อความเรียบร้อยนะครับร้อยเข้ามาแล้วก็ เอามาจ้ำ เข้ากับ ด้านล่าง หรือขาไฟออกของ main breaker ตัวนั้นนะครับทีนี้ ท่านคงจะต้องเตรียม ไม่ไขควงหรือไม่ก็ประแจหกเหลี่ยมมาไว้สักหน่อยนะฮะเพราะว่าเบรกเกอร์ของลูกค้าเราไม่รู้ว่า ยี่ห้อที่เขาใช้นั้น มันเป็นน็อต หรือเป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับท่านก็มีเตรียมเอาไว้ หลังจากเหน็บสาย นะฮะคลายน็อตเหน็บสายเข้าไปแล้ว ขันให้แน่น นะครับ ก็พร้อมใช้งานทีนี้วิธีการตรวจสอบนะฮะ ว่าเครื่องทำงานหรือเปล่า ให้ท่าน on เบรกเกอร์หลัก นะครับ พอเปิด COSMOTOR แล้ว ให้เราเช็คกระแส ที่ตัว COSMOTOR กินนะครับ ของเอ่อเช็คทีละเฟสนะครับสายดำ นะฮะ จะต้องมีกระแส ไหลผ่านนะฮะต้องมีกระแสขึ้น สามเส้นเนี่ยจะขึ้นใกล้เคียงกัน นะครับส่วน neutral เนี่ยไม่เป็นไรไม่ต้องเช็ค ถ้าเส้นใดเส้นหนึ่งไม่มีกระแสเข้าก็แสดงว่าเสียหรือเสื่อมนะฮะให้เปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็ทั้งสามเส้นเนี่ยควรจะมีกระแส ดิฟกันไม่เกินไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้งานได้เลยครับช่วงแรกๆเอ่อเปิดดูไว้หน่อยนะฮะถ้าอันนี้มันคลิปลงมาเองก็ให้ยกขึ้นไปซะก่อนนะครับถ้ายกแล้วแล้วมันยังตกขึ้นมาอีกก็แสดงว่าเสียหรือเสื่อมเปลี่ยนใหม่นะฮะภายในห้าปี แค่นี้ก็สามารถจะประหยัดลดค่าไฟได้แล้วครับขอบคุณครับ